อย่างที่จะหลอกโอ้ยยังมีอีกเหรอโอ้รายที่9นี่หว่าเดี๋ยวลองดูอันนี้กำลังหลับสบาย Are you sleeping กูไม่ปิ้งนะกูวิ่งก่อนแล้ว โอ้ คนเห็นผีวิ่งกันลูกเดียวเลยนี่อ้าว ใครกลัวผีบ้างยกมือ โอ้เอามือลงใครอยากได้พระกันผีสักองค์เอาไหมเอาไหม โอ้เอามือลงถามจริงๆเจ้าองค์ไหนองค์ sit down หรือองค์ stand up องค์ sit down หรือองค์ stand up ที่กำลังพูดเนี่ย อ๋อองค์ stand up เหรอพระธรรมดาแขวนก็ใช้อะไรห้อย ต้องใช้สร้อยหรือเชือกอย่างนี้นี่พระเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมีแจกนะใครตอบพระอาจารย์ได้จะแจกแต่ว่าถ้าเอาองค์นี้นะองค์ stand up อะสร้อยหรือเชือกเนี่ยห้อยไม่ได้ต้องใช้โซ่ แล้วเธอต้องลากไปนะ ผีมารับรองวิ่งหนีไม่ทันแน่ นะอ่ะ เธอว่านักเรียนว่าพระกลัวผีไหม แล้วนักเรียนกลัวผีไหม อย่าให้เหมือนอนุบาลนะบอกว่าพระกลัวผีโง่ถ้านักเรียนกลัวผีโง่กับพระสองเท่า ไม่รู้กลัวไม่กลัวไม่รู้ดูเองแล้วกันว่ากลัวไม่กลัว เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอะไรวะโอ้ย เฮ้ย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 เสียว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 เฮ้ยเฮ้ยเสียวเว้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยวิ่งขอเล่าแมวแล้วเว้ยหาหลวงพี่ดีกว่าหลวงพี่ครับหลวงพี่เปิดหน่อยเปิดเลยหลวงพี่หลวงพี่ครับหลวงพี่หลวงพี่เปิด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 หลวงพี่เปิดชุบอ้าวเฮ้ยโอ้ย หลวงพี่เปิดประตูหน่อย โอ้โห
อะไรกันเนี่ยฮะโยมเอาหน้าตาตื่นเหงื่อโซกเชียวไปทำอะไรมาเนี่ย
ผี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 ครับ
เอาเอาเอา
ผีหลอกครับ
เอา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  อะไรกันโยมทรง
เดี๋ยวสอง
ปิดประตูเลย น่ากลัว
โอ้โหกลัวผี
อ่ะ บอกฉันมาสิหนีอะไรมา
ผี นี่ผี
โอ้ยโยมส่งอายุจนปูนนี้แล้วไปงมงายเชื่อเรื่องไม่เป็นเรื่องฮะ
กลัวอะไรกับผี
ผีเผลอมีที่ไหนหรอ ไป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 นอนกับเพี้ยนไป
ไม่เอาหลวงพี่ ไอ้เพี้ยน่ากลัวยิ่งกว่าผีขอนอนเนี่ย
เอา
นั่นมันที่อาตมานะ
มานอนฉันนะ นี่โยมมานอนนี่
ครับ
เอาต้องมุ้งขาดเลย
ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างหลวงพี่
มันเย็นนะโยม
หลวงพี่ปิดหน้าต่าง ปิดเลย
ปิดหน้าต่างให้หลวงพี่ไปปิดหน้าต่างไอ้ยา แล้วหลวงพี่จะกล้าปิดไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร เอ๊ะทำไงดีวะ สงสัยถ้าต้องเล่นตัวช่วยเลยเว้ย เอานี่ดีกว่า นี่ ตัวช่วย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  เฮ้ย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  เรียบร้อย
แค่นี้ละกลัวไปได้โยมหลอนแล้วเราเนี่ยเหรอ
ไม่น่ากลัวเลย ว้าย โอ้ย เล่นเอาพระแทบนั่นเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆพระกลัวผีไม่กลัวผีไม่รู้นะ บ้านใครมีรถมอเตอร์ไซค์มั่ง มอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันนะ มอเตอร์ไซค์มีไว้ซิ่งมอเตอร์ไซค์มีไว้ขี่ ใครมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปถึงแยกตรงโน้นนะแม่สะเรียงนะไปเที่ยวบิดแบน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 ไปท้า10 ล้อบอกแบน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 10 ล้อบอกเดี๋ยวจะมึงเดี๋ยวจะมึง กูทับแบนแต่ไปหลายคันแล้ว บ้านใครมีรถมอเตอร์ไซค์ไปถึงอ่ะนั่น บาน บานบานแปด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  ปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติด ผีเลยบอกว่าสงสัยหัวเทียนบอด นี่ พระที่กันผีได้มีองค์เดียวลูก หลวงพ่อโกยวัดหน้าตั้ง ผีจะมาจากไหนไหนก็มาเถอะโกยลูกเดียว และอย่าลืมใส่ตีนหมาเข้าเกียร์สุนัขด้วย เอ้าคาถากันผีเอาว่าพร้อมกันพุทธังไล่ผี ธัมมังไล่ผี สังฆังไล่ผี ถ้าผีวิ่งหนีเราจะวิ่งตามผี พุทถ้าผีวิ่งกลับเราก็วิ่งหนีผี ถ้าเกิดผีหยุดเราจะขอหวยผี พุทธังผีหาย ธัมมังผีหาย สังฆังผีหาย อุ้ยตายตาย หน้าไม่อายไม่อายโอเย่ คนตายมาหลอกคนเป็น ลมบ่อจอยโอ้ยลมบ่อจอย ใครกลัวผีหลอกโง่ ระวังจะโง่สองเท่ากับพระ ผีหลอกไม่น่ากลัวหรอกเหมือนเด็กอนุบาลบอกแต่ผีจริงน่ากลัวเพราะผีจริงมันสิงได้ทุกคนขนาดเป็นพระบวชแล้วมันยังสิงได้เลย นี่ข้างหน้าก็สิงได้ข้างหลังก็สิงได้ตรงกลางก็สิงได้สิงได้หมดเด็กน้องอนุบาลที่อยู่นู่นก็สิงได้วันก่อนครูเอาชั้นปอเดเละ มานั่งข้างหน้าฟังพระ ปอเดเละมาถึงผีเข้าสิงเลยมาเล่นหนังจีนกำลังไปไหน ผีอะไรเข้าสิงผีขี้เล่น โอ้ส่วนไอ้ปอเต็กตึง มันนั่งหลับอยู่ข้างหลัง นั่งอยู่ตรงกลางปอเต็กตึงไอ้นั่นผีอะไรผีขี้ง่วง ฟังพระหลับคลอกน้ำลายยืดหยดติ๋งติ๋ง ส่วนมอมัธแย่แหมคุยกันอุ้ยเจียวจ้าวเลยผีอะไรก็สิงผีขี้คุย เห็นไหมผีหลอกไม่น่ากลัวผีจริงน่ากลัวมากกว่าเพราะมันสิงปุ๊บตังแม่ยังหายเลย ผีอะไรก็สิงผีขี้ลักขี้ขโมย ไอ้พวกชอบขี้เล่นนะเขาบอกไว้ระวังจะไปเล่นขี้ ดูให้ดีนะเนี่ยเอา ดูให้ดีเอาถามพวกเราระหว่างฟังธรรมะกับฟังดนตรีฟังอะไรดีกว่าตอบตามตรงนะโกหกพระตกนรก โอ้ส่วนใหญ่บอกฟังดนตรีแต่พระอยากจะบอกว่าฟังอะไรไม่ดีเท่ากับฟังธรรมะเธอเชื่อไม่เชื่อ เชื่ออะไรง่ายจัง ดูก่อนสิสมมุติว่าวันนี้ถ้าเบิร์ดมากับพระมาเธอจะฟังใคร แม่นแล้วแม่นแล้วถ้าทาทายันมากับพระมาเธอจะดูใคร โอ้ดูพระไม่ดูทาทายังเว้ยแล้วถ้าเกิดผีมากับพระมาจะอยู่กับใคร มั่นใจพระจะอยู่กับเธอ ผีมาพระก็เพ่งเข้าประตูข้างหน้าก่อน ไปแล้วนะ อ้าวเขาบอกว่าฟังธรรมะทำให้ใจใสสด จิตใจของเราจะใสสด แต่ถ้าเราไปฟังโฟมดจะกลายเป็น เด็กมีปัญหา เห็นไหมฟังโฟมดจะกลายเป็นเด็กมีปัญหารู้จักไหมโฟมดน่ะโฟมด
เด็กมีปัญหา ไม่ได้เลยเธอปล่อยไปต้องเพลอเพลอเพลอไปรักใครใครก็เลยต้องหา
ไอ้โฟมดนะ มันถูกแอบถ่ายคลิปวิดีโอ ฉันมานั่งแล้ว ไอ้พวกดารานักร้องทั้งหลายเวลามันทำอะไรลับหลังไม่ได้คิดหรอก มันไม่รู้ว่ามีพวกปาปาลัสซี่ แอบถ่าย พอโดนแอบถ่ายที่หลังมันนั่งร้องไห้ มาเที่ยวร้องไห้แฟนคลับมันหนูตบหนูพลาดไปแล้วหนูผิดไปแล้ววันนั้นพระอาจารย์เข้าไปในอินเทอร์เน็ต ไปโหลดเจอคลิป แอบถ่ายโฟมดโอ้โหคลิปจะๆเลย วันนั้นไปบรรยายอนุบาลบ้านแคบหมูถามนักเรียนอนุบาลว่านักเรียนครับอยากดูไหมนักเรียนบอกไม่เป็นไรครับพระอาจารย์ครูไปหมดแล้วเราดูสองคนกับพระได้ครับ สุดยอดจริงๆเด็กอนุบาลโอ้ ถามที่โรงเรียนบ้านจอมแจ้งอยากดูสักนิดไหม พิสูจน์ว่าเป็นโฟมดจริงหรือเปล่าพระอาจารย์พิสูจน์มาแล้ว ปฏิเสธยังไงก็ไม่มีทางปฏิเสธรอดเพราะมันเป็นโฟมดจริงๆเห็นจะๆเลยไม่เชื่อลองดูสิลูกเนี่ยโฟมด เอามาตั้งวางไว้หนึ่งขวดเผลอแป๊บเดียวไม่รู้ใครหยิบไปแล้ว มันกินเสร็จเอาขวดเปล่ามาคืนไว้อีกเอา มีปัญหาเลยนั้นอย่าไปทำอะไรลับหลังลูก ระวังจะโดนแอบถ่ายคลิปวิดีโอ ฟังธรรมะทำให้ฉลาดเหลือแสนถ้าไปฟังสาวมากไม่กระเดนก็จะกลายเป็น
หนูดาวเป็นลูกสาวของอาจารย์เชนที่โรงเรียนบ้านหนองไ
ไปเรียนต่อไม่จบหรอกเพราะมันเอาเงินที่พ่อแม่ส่งไปให้ไปเที่ยว ทำ เหลวไหลและสุดท้ายไม่ได้จบมหาลัยเป็นแค่ดาวมหาลัย นี่ฟังธรรมะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีๆถ้าไปฟังไอบี้เดอะสตาร์ก็บอกว่า I need somebody love ฉันหวังว่าจะมีใครในโลกนี้สักคนรักฉันจริง บ้า บ้าแม่มันโง่ไหม วัยรุ่นสมัยเนี้ย ผู้ชายคนไหนบ้างที่มันบอกว่ารักเราจริงไม่จริงอ่ะพระอาจารย์เห็นแล้ว โง่ทั้งนั้นเลยคนที่รักเราจริงมีอยู่สองคนเท่านั้นคือพ่อกับแม่ บางคนนะเจอคนถูกใจไปถามเขาบอกว่า
ฮักก็คือรักฮักตัวอยู่อะฮูอะเปล่ากอดกอดฮักก็คือกอดแต่มันต้องถอดเดี๋ยวยูจะหนาว
ฮะคือกอดเหรอ ถ้าไม่กอดไอ้ยูจะหนาว บ้าเปล่า โอ้ฟังธรรมะทำให้ไม่กังขาแต่เพราะมันไม่ฟังธรรมะ มันก็เลยกังขาไม่รู้จักก็ความรักคืออะไรสุดท้ายมันเลยต้องไปถามไอ้น้ำชาว่ารักแท้เป็นยังไง
รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือ
อ๋อรักแท้เขารักที่ตับไตไส้พุง รักแท้เขารักตับไตไส้พุงรักแท้รักกางเกงที่นุ่งแล้วถ้ามันไม่นุ่งกางเกงมันจะรักไหมวะ เห็นไหม วัยรุ่นสมัยนี้มันฉลาดหรือโง่ฟังเพลงแล้วไม่เคยคิดเลยว่าไอ้เพลงนี่มันบ้าหรือซื่อบื้อ ฟังธรรมะแล้วทำให้ปากมีฤทธิ์เบกถ้าไปฟังเสกโลโซก็บอกว่า ตอนที่พระอาจารย์มีแฟนคนแรก เขาบอกว่ารักครั้งแรกทำไมจึงตัดไม่ขาดรู้ไหม ไม่รู้ไปถามเสกโลโซสิ เพราะใจมันรักมันจึงตัดไม่ขาดถ้าใจไม่รักถีบมันส่งไปตั้งนานแล้ว ใช่ไหมนี่ฟังธรรมะทำให้แม่หญิงยโสถ้าไปฟังติ๊กชีโร่ก็บอกว่า รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจริงนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้ที่เขารักกันเขารักเพราะอะไรเพราะว่าผู้หญิงสวยจึงรักผู้ชายหล่อจึงรักลองดูที่ผู้หญิงขับรถมอเตอร์ไซค์กลิ้งไป เจออุบัติเหตุไปนอนอยู่โรงพยาบาลห้อง ICU ถามว่าไอ้ผู้ชายคนรักมันจะไปดูไหม อย่างมากก็ไปดูว่าเหลือเท่าเก่าไหม ถ้าพิการมันก็หาใหม่แล้วรักมันก็เปลี่ยนแปลงหน้าไม่สวยมันก็หาคนใหม่แล้วถ้าเราหมดหล่อมันก็ไม่รักเราแล้วเราหมดเงินมันก็ไม่รักเราแล้วเพราะมันรักความสวยรักความหล่อรักเงินของเรารักที่ไม่เปลี่ยนแปลงมีแต่พ่อกับแม่ ลูกจะยากจนแม่ก็รักลูกจะพิการแม่ก็รักลูกจะเลวร้ายไปติดคุกแม่ก็รัก รักไม่เปลี่ยนแปลงไม่เป็นไรลูกแต่เวลาลูกแปลง3 เดือนกรุณาเปลี่ยนด้วย ไม่ใช่บานทะโลยังแปลงอีกเหงือกพังนะ ฟังธรรมะทำให้ใจสุขโขถ้าไปฟังโปเตโต้ก็บอกว่า ขนาดมีรักแท้อยู่ดูแลไม่ได้พระอาจารย์บอกว่าดูแลรักแร้ไปก็แล้วกันถ้ารักแท้ดูแลไม่ได้ พระอาจารย์ไปบรรยายที่อุบลนะ มีแม่คนหนึ่ง คลอดลูกออก11คนขาด1คนครบโหล เชื่อไหม แม่2คนกับพ่อเลี้ยงลูก11คนรอดแต่ปัจจุบันนี้ ลูก11คนเลี้ยงพ่อกับแม่2คนไม่รอด รักแท้มันยังดูแลไม่ได้ก็ดูแลรักแร้ไปก็แล้วกัน ฟังธรรมะทำให้แสนสุขอุราถ้าไปฟังตั๊กแตนชลดาก็บอก อย่าลิอาจ จำไว้ไม่ใช่แฟนลิอาจไปทำแทนสุดท้ายเป็นได้แค่นี้ ไม่ใช่แฟนไปทำแทนเขาเป็นได้แค่แฟนเก็บ เป็นได้แค่กิ๊กเป็นได้แค่เมียน้อย คนที่ไม่ใช่แฟนแต่ทำแทนได้จำไว้ลูกแม่ พ่อ แม่ตายแทนลูกได้ไหม ได้แต่ลูกก็ตายแทนแม่ได้ไหม หายากยิ่งกว่ายาหยอดตา ฟังธรรมะทำให้ไม่ตกอบายถ้าไปฟังปอยฝ้ายมาลัยพรก็บอกว่า โอ้โห อันถอนสุดยอดจริงๆ ดูเด็กยุคใหม่เด็กยุคใหม่หัวใจก็ใฝ่ธรรมนะเขาเห็นสาระประโยชน์ วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยว่างเขาก็ไปวัด ไปทำบุญที่วัดไปช่วยพระกวาดวัดไปฟังธรรมกับพระ ไปรับศีลจากพระปาณาติปาตาเวรมณี ไปเข้าวัดเนี่ยเขาเห็นประโยชน์ก็ไปทำ แต่คนที่ไม่เห็นประโยชน์มันก็ไม่ได้ไปทำหรอก เด็กยุคใหม่ก็เริ่มสนใจ
เห็นหรือยังครับ เด็กรุ่นใหม่เขาเข้าวัดกันแล้ว
เด็กรุ่นใหม่เข้าวัดกันแล้วนี่เห็นไม่เห็นก็เห็นดูนะ อ้าวพวกเราเวลาพบพระทำยังไงรู้ไหม พบพระยกมือไหว้แล้วกล่าวคำว่า สาธุ คำว่าสาธุฟังให้ดีลูกนะทบทวนอีกครั้งหนึ่งสาธุแปลว่าดีแล้วถูกต้องแล้ว ใครทำดีทำถูกต้องเราต้อง สาธุเพื่อนสอบได้ที่หนึ่งเราก็ สาธุเพื่อนไปแข่งกีฬาได้เหรียญโอลิมปิกมาเราก็ สาธุ ตอนเช้าเห็นตู้เจ้าเดินบิณฑบาตเราก็ ไปที่วัดเห็นตู้เจ้าตกกุฏิก็ โอ้ดีแล้วนะตู้เจ้าขาไม่หัก แม่สาธุตะเภะจริงๆอ้าว นี่ ยิ้มเถิดนะ หัวใจ อย่าได้เบื้อง ยิ้มสุดซึ้งตึงใจใบหน้าหวาน ยิ้มเถอะนะยิ้มสู้หมู่ภัยพาน ยิ้มชื่นบานเพียงเล็กความเจ็บใจ ยิ้มปลอบใจตัวเองให้แก่งกล้า ทุกโศกมายิ้มนิดคิดแก้ไขน้องกับพี่เห็นกันมันยิ้มไว้คนทั่วไปยิ้มให้กันนั่นแหละดี วันนี้เจอพระยิ้มให้พระหรือยัง ยิ้มแล้วแต่ใครที่ฟันข้างหน้าไม่มีกรุณาปิดปากด้วยนะ พวกกำแพงฟันพังหมดแล้วอ่ะ บางคนฟันหลอรู้ไหมสาเหตุนักเรียนฟันหลอมีกี่ข้อ มีอยู่สองข้อสองอย่างเท่านั้นเอง ข้อหนึ่งคืออมลูกอมไม่แปรงฟันชอบอมลูกอมเนี่ยกินแล้วแมงกินฟันร่วงเลยนะข้อที่สองสาเหตุข้อที่สองคือปากอยู่ไม่สุข ชอบเอาปากไปเขย่าหมัดเพื่อน ทำไมพระอาจารย์รู้ดีเพราะจำได้แม่นตอนป.2 ข้างหน้าหายไปซี่เลย ชื่อเพื่อนไม่เรียกไปเรียกชื่อพ่อเพื่อนเพื่อนแล้วมันทิ่มหมัดทิ่มปากพวดฟันก็ได้หลุดไปหนึ่งซี่ ใครชอบเอาปากไปเขย่าหมัดเพื่อนมากๆระวังฟันจะหมดปาก เดี๋ยวจะหาว่าพระไม่เตือน อ้าวให้นักเรียนทายน้ำอัดลมสี่ยี่ห้อยี่ห้อไหนพูดแล้วยิ้มได้ดูก่อนนะ อันแรกเป๊ปซี่อันที่สองโค้กส่งโค้กส่งยิ้มอันที่สามแฟนต้าอันที่สี่สไปรท์ใครว่าสไปรท์ยกมือ ใครว่าสไปรท์ ใครว่าแฟนต้า ยกมือ ใครว่าโค้กส่งโค้กส่งยิ้มใครว่าเป๊ปซี่ โอ้เพียบ เอามือลงเดี๋ยวดูซิยี่ห้อไหนพูดได้สไปรท์สไปรท์ไม่ยิ้ม แฟนต้าก็ไม่ยิ้มโค้กโค้กไม่ยิ้มแต่ถ้า แป๊บ โอ้ยิ้มได้เลย นั้นตอนเช้าเอาดูดีนะลูกตอนเช้าถ้าตื่นขึ้นมาเจอหน้าแม่หน้าบึ้งบอกแม่แม่แม่ แป๊บ ตื่นเช้ามาถ้าเจอพ่อหน้าบึ้งก็พ่อพ่อพ่อ แต่ต้องบอกตอนเวลาพ่อไม่เมานะ ถ้าบอกเวลาพ่อเมาพ่อไปคว้าแป๊บมาฟาดแป๊บซี เดสมอลเล่ตายเลย มาโรงเรียนเจอหน้าคุณครูเห็นครูหน้าบึ้งครูขาครูขาแป๊บซี เจอหน้าเพื่อนหน้าบึ้งก็แป๊บซี เห็นหน้าหมาหน้าบึ้งหมาก็ มันจะรู้ไหมเนาะ ฉะนั้นใครยิ้มไม่ออกให้พูดคำว่า เป๊ปซี่แต่บางคนบอกว่าผมพูดไม่ได้ครับคำเป๊ปซี่เนี่ยเราทำไมถึงพูดไม่ได้เพราะว่าผมกำลัง ปวดขี้ เวลามันปวดขี้อย่าว่าแต่คำไหนเลยแม้แต่ปวดขี้ยังพูดไม่ออกไม่ต้องพูดเป๊ปซี่หรอก ถ้าปวดขี้ยังพูดไม่ออกแน่นอน อ่ะ นักเรียนที่นี่น่ารักทุกคนอยากเป็นคนน่ารักต้องหัดยิ้มถามจริงๆผู้หญิงยิ้มสวยไหม ผู้ชายยิ้มหล่อไหม เอามาดูผู้หญิงยิ้มสวยไหมนี่ผู้หญิงยิ้ม สวยเขาบอกว่าสวยเหมือนใครสวยเหมือนนางงามจักรวาล รู้จักนาตาลีไหม นาตาลีเนี่ยมันมาหลงรักไอ้บอล ไม่กลับประเทศมันแล้วเห็นไหม ผู้หญิงยิ้มก็สวยผู้ชายยิ้มก็หล่อ หล่อเหมือนใคร หล่อเหมือนฟิล์มรัฐภูมิ ผู้หญิงในยิ้มสวยเหมือนนางงามจักรวาลแต่รู้ไหม วันไหนถ้าเกิดผู้หญิงหน้าบึ้งขึ้นมาเธอรู้ไหมไอ้ที่ว่าสวยๆหน้าสวยๆเนี่ยนางงามจักรวาลเนี่ยถ้าหน้าบึ้งขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บโกรธหน้าบึ้งขมึงขึ้นมาปุ๊บ จากนางงามจักรวาลก็กลายเป็นนางงามจักรยานเหี่ยวเลย คนเดียวกันแท้ๆเลยนะ หน้าสวยอยู่ดีๆนางงามจักรวาลพอหน้าบึ้งกลายเป็นนางงามจักรยาน เหี่ยวเลยเห็นไหม คนเดียวกันนี่แหละ ผู้ชายก็เหมือนกันถ้าหน้าบึ้งก็ไม่หล่อ ผู้ชายบางคนนะ พอแม่ด่า พ่อด่ามาโรงเรียนครูด่าเผลอลับหลังทีเดียวไหมพ่อหันหลังแม่หันหลังครูหันหลังให้มันทำยังไงรู้ไหมผู้ชายบางคน แลบลิ้นใส่เลย อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นผู้หญิงยิ้มก็ สวยผู้ชายยิ้มก็หล่อ หล่อไม่หล่อดูเองแล้วกัน อ้าวดูให้ดี เขาบอกว่าเอารอยยิ้มมาล้างหน้า จำไว้นะ ใบหน้ายิ้มแย้มวาจาอ่อนหวานน้ำใจงดงามให้เกียรติไม่เหยียดหยามจึงได้นามว่า สยามเมืองยิ้มทำไมจึงได้นามว่าสยามเมืองยิ้มรู้ไหม เพราะว่าคุณปู่ยิ้มสง่าคุณย่ายิ้มเสมอคุณตายิ้มง่ายคุณยายยิ้มงามจึงได้นามว่าสยามเมืองยิ้มฝรั่งก็มาเมืองไทยเขาประทับใจตรงไหนลูก ความมีเสน่ห์ของคนไทยรอยยิ้มอัธยาศัยไมตรี คนไทยยิ้มสวยนะเอ้าดูให้ดีลูก ครับนี่ปั๊บก็มาน้องชายก็มา แต่ยิ้มแบบน้องชายนี่ไม่ไหว ถ้ายิ้มแบบน้องชายเนี่ยไปเจอผีได้เพราะผีมันเจอไม่ใช่น้องชายกลัวผีนะผีเห็นน้องชายผีก็วิ่งหนีตุดแนบแล้ว นะ นี่พิงกี้ก็มา นี่ใครๆยิ้มก็น่ารัก อย่าว่าแต่คนยิ้มน่ารักเลยแม้แต่หมาหรือลิงยิ้มมันก็ยังน่ารัก <laughs> น่ารักไหมล่ะดูสิโอ้น่ารักเลยนี่ ยิ้มน้อยๆในดวงใจเมตตาไว้โลกร่มเย็น สวัสดีค่ะวันนี้คุณยิ้มให้กันได้ยังคะ ถ้ายังไม่ยิ้มก็ยิ้มซะนะ นี่ ก็บอกว่าใครอยากเป็นคนสวยคนน่ารักต้องหัด ยิ้มเคล็ดลับมีอยู่ง่ายๆนะเป็นคนสวยคนน่ารักตื่นเช้าขึ้นมาเจอหน้าคุณพ่อเราก็ ยิ้มเจอหน้าคุณแม่เราก็ ยิ้มเจอหน้าพี่หรือน้องก็ยิ้มมาโรงเรียนเจอหน้าคุณครูเราก็ ยิ้มเจอหน้าเพื่อนๆก็ เจอหน้าน้องปอเดเล่ก็ยิ้มเจอหน้านักการพะโลงก็ แม้แต่เจอหน้าหมาก็ต้อง ยิ้มให้หมาไม่ดีเหรออย่างน้อยหมามันอุ่นใจนักเรียนยิ้มให้หมาหมามันอุ่นใจวันนี้ครูไม่โดนนักเรียนเตะแน่ เห็นไหม อ้าวดูให้ดีเขาบอกว่าอยากดูสาวงามก็มาเมืองเหนือพระอาจารย์ก็เลยมาพิสูจน์ ผู้หญิงเมืองเหนือสวยไหม เหมือนโรงเรียนบ้านจอมแจ้งเลย มานั่งข้างหน้าโอ้มีแต่สวยเนี่ยผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อไปบางโรงเรียนพระอาจารย์เป็นดูโหพอขึ้น นักเรียนเข้ามาพระอาจารย์เข้าไปห้องประชุมเห็นโอ้มีแต่เกือบหล่อเกือบหล่อเกือบสวยเกือบสวยบางคนสวยหมดเลยหล่อหมดเลยไม่เหลือเลยหน้าก็เล ขี้ตาก็แฉะ ฟันก็ไม่แปรงแถมหล่ออีกโอ้สุดยอดเลยอยากดูสาวงามต้องไปเมืองเหนืออยากดูนาเกลือต้องไปสมุทรสงคราม อยากทานข้าวหลามต้องไปนครปฐมอยากดื่มนมต้องไปที่หนองโพ อยากทานส้มโอต้องไปที่นครชัยศรีแต่ถ้าอยากดูนักเรียนดีๆต้องมาที่โรงเรียน บ้านจอมแจ้งมิตรภาพโอ้โหที่นี่นักเรียนดีดีจริงไหมครับ เอาดูให้ดีเอาอ่านพร้อมกันเด็กวันนี้ ขายแม่พ่อ ผู้ใหญ่บ้าเด็กก็บอกพอ กันเดี๋ยวนี้โทษแต่เด็กผู้ใหญ่ก็โทษเด็กเนี่ยเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ได้เรื่องโอ้ยวัยรุ่นใช้ไม่ได้เด็กๆซนดื้อแม่ อย่าไปโทษเด็กฝ่ายเดียวเพราะบางทีผู้ใหญ่ไม่ทำตัวอย่างที่ดีให้เด็ก เด็กมันเลียนแบบถามจริงๆมันเลียนแบบจากใคร ผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ทำแบบอย่างที่ดีให้เด็กเด็กมันก็ทำแบบอย่างที่ดีตามแต่ผู้ใหญ่ทำแบบอย่างไม่ดีอย่าไปโทษเด็กแม้แต่เด็กเล็กๆที่มันออกมาได้ไม่กี่ขวบดูให้ดีสิ
Let's observe the effect of Evian on your body.
ได้ ลองดูหน่อย นี่ เด็กยุคใหม่หัวใจใส่สแก็ตว่า อันแน่โอ้โหแน่แน่ ไม่อยากคุยดูว่าอันน่ะวะชุก วะชุก เอ้ อันน่ะ ว้า